อื่นจังสุก
โอ้ใช้น้ำอีก
เออนี่ยังบ่ทั้นสุก
โอ โดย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 
อ้าว
กินได้บ่จ้าได้บ่
ได้แล้วตัวนี้
เอาเก็บ
มันชุกอยู่บ่ <laughs> เอาวาสลีเอา
เออ
คือให้เฮากินเลย
เออ
นี่บ่ปลกแล้วนะ
หวานบ่
เลี้ยวดอกปลก
หวานบ่
เวท เจน
กิน
เออ
ชุก
อันนั้นนะนี่ก็ชิญวร์กิน้ำเฮิง
นั่งอะ
หวานแล้วบ่
อืม
แบบเดียวกับอันนอทางเฮาแล้ววะ
กินได้กัน
บ่อย่างว่าแบบมันเป็นนอของนอคุ้มต่างหากนะทางพี่
คือ
อัน
บ่
กันแหละ
เดียวกันเนาะ
ได้คมนอนี่
ว่าก็จะเราอัน
นอไหล
นอหวาน
อืมโดยโดยโดย
สบายอ้ายเป็นผู้บ่าวลาวแอบมักผู้สาวฝั่งไทยอ้ายเป็นผู้บ่าวลาวถ้าอ้ายได้ฮักและจริงใจสิบ่ให้สาวไทยเสียใจ
สบายดีนะบ่าวนะสาวลุงป้านะอาเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ร้านกะผ่านมานี่เห็นเฮือนหลังหนึ่งนี่สิเอาข้าวลงไปให้ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ เฮือนหลังนี้เนาะบ่าวชลี
สั่งเนาะ
คือสิขาดเคินเนาะเฮือนแล้วเนาะ
โอ
ระยะเฒ่าเรายืน้ได้บ่
อืม
เอารถลงไปจอดแถวลุ่มเนาะวะ เอารถลงไปจอดแล้วย่างขึ้นมาเนาะบ่าวชลีเนาะ
เออ
เออเดี๋ยว Billy สิเอารถลงไปจอดลุ่มก่อนพี่น้องแล้วก็จังย่างขึ้นมาถามเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย จอดอยู่บนแถวมุมแถวลุ่มไปเลย แบกก็หลายๆแบกบ่าวชลี เออ จะได้นี่แหละ พาพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยว Billy สิพาลงไปเฮือนเราเนาะเห็นแม่ใหญ่เรายืนต้มหน่อไม้เดี๋ยวสิเข้าไปนั่งเล่นนำเลาแล้วก็ เอาข้าวสารไปแบ่งให้เลา10กิโลเนาะพี่น้องเนาะเออแบ่งกันผู้ละเล็กผู้น้อยเนาะพี่น้องเนาะบางคนถามว่า เป็นหยัง Billy ให้ส่ำนี้บ่เนาะก็คือ Billy จะเว้าสู่ฟังคือการให้น่ะมันบ่จำเป็นว่าข้าวสาร100กิโลจั่งให้ได้พี่น้อง10กิโลก็ให้ได้ถ้าเราอยากให้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้อง หมอดรถซะก่อนไปลงไปเรือนเพิ่นพี่น้อง ย่างไปเลยบัดนี้ ใช้บนทึก ถืออันนี้โอ้เด็กน้อยเต็มเลยยั่วยั่วเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ยั่วยั่วอยู่ไปเบิ่งเขาเจ้าต้มหน่อไม้หมู่บ้านตอนนี้
เบิ่งเต็ม
ป๊าเต็มเลยเด็กน้อยเขาเจ้ามาอยู่หั่น เอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าสิย่างไปเด็กน้อยเขาบ่เขาแก่เสื้อแล้วบัดนี้เนาะว่าซะดิไปย่างไปเบิ่งนั่นไป
บังเออ
เออเบิ่งพุ่นเด็กน้อยแก่เสื้อเต็มย่างมาบัดนี้ สมปิเขาย่างมา เต็มตารางแล้วแป๊บเดียวพี่น้อง เออไปเบิ่งเขาเจ้าต้มหน่อไม้ก็ซะ คันเฮาจอดรถแล้วแถวอันนี้เขาเจ้าแบบบ่ค่อยเห็นเนาะคันเฮาจอดรถปุ๊บเขาก็แนมปั๊บเลยเนาะ เขาเจ้าก็ย่างมาเลยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
เขตเนี่ยมันจะ แบบ
อืม
ไปเบิ่ง
แม่นๆๆ ก่อนอื่นย่างไปเบิ่งเขาเจ้าต้มหน่อไม้ก่อนไป <laughs> นี่หม้อหน่อไม้
ใช่เจ้าของเนี่ย
เออ
อายะนี่เจ้าของ
อายะนี่เจ้าของ
อายะไม่เจ้าดงอย่าง
ต้มยัง <laughs> ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ไล่บ่อะบังเราอย่า
ต้มหน่อไม้ไล่พี่น้อง โอ
อะบังอะไร
้ อะไรบ่เขาเจ้าอ่องอะไรบ่ทางพี่
อะไรบังอะไร หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่
โอ้หน่อไม้ไล่
โอ้ หน่อใหญ่เลยสลีพี่ จะเบิ่งพี่ ทางพี่ เห็น ใหญ่เลย
ฮ้อนด้วย ฮ้อน
มันสุกแล้วบ่เนี่ยอายะ
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วบ่
โอ้มันสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ็นวะ
เออ เราสลีสิกินอัน หน่อไม้อายะเพิ่น
ฮ้อน
เออ โดย
เบิ่งมา
นี่เราสิแกะให้เบิ่งแม่เฒ่านี่อ้าวใช้แกะให้เบิ่งได้แม่เฒ่า แกะให้เบิ่งนะ
แกะมันเลี้ยนู่นละแกะ
สุกแล้วบ่ เออมันบ่ทันสุกฮะ
เต่าเลย
กระเต้า กระเต้านี่แปลว่าได้พ่อเฒ่า
เต้านี่บ่
โดย อ่อน
จับบ่ได้
เออมันฮ้อน
ฮ้อน
<laughs> กระเต้านี่แปลว่ามันฮ้อนพี่น้อง
Cho chữ là đỡ đây.
จดตือละเด้อแปลว่าในสลี
ใส่น้ำคืนจังสุก
โอ้ใช้น้ำอีก
เออนี่ยังบ่ทันสุก
โดย
เอ้า
กินได้บ่จ้าได้บ่
ตัวนี้
มันสุกอยู่บ่ <laughs> เอาวาสลีเอา
คือให้เขากินเลย
เออ
นี่บ่ปลกแล้วนะ
หวานบ่
เลี้ยวดอกปลก
หวานบ่
เจน
จิน สุก
อันนั้นนะนี่ก็ชิญวร์กิน้ำเฮิง
หวานแล้วบ่
อืม
แบบเดียวกับอันนอทางเฮาแล้ววะ
กินได้กัน
บ่อย่างว่าแบบมันเป็นนอของนอคุ้มต่างหากนะทางพี่
คือกัน
อันเดียวกันเนาะ
บ่ได้คมนอน
นอไหล
นอหวาน
โดย
อืม
น้องอยากแก้ให้อีกแล้ว
ให้ Billy กินดูนี่ Billy
ใช่ป่ะ
รสชาตินั่นแหละ
บ่ใช่บ่จับให้กัน เออ มันก็อันเดียวกันกับหน่อไม้ไร่บ้านเฮาแหละ แต่ว่ามันยังขมมันบ่ทันสุก
กินมัน
ตัวนี้ยังบ่ทันสุก
อืม ผมพี่น้องเอ้ยกินบ่ ไปบ่จอย เฮือนอายะนี่เราอยู่จักคนน่ะนี่อยู่ผู้เดียวเรานี่บ่
ผู้เดียวลาว แม่ไม้
โอ้แม่ก็มาไอ้บ่
เออแม่ก็ไม้
โอ้อยู่เฮือนหลังนี้ผู้เดียวเราพี่น้องผู้นี้เนาะ
เออ
โอ้โดย เออเบิ่งหันเราเติมน้ำมาใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เราบอกภาษาลาวบ่เป็นเนาะจอยเนาะ
บ่เป็น
โอ้โดย บ่ชอ่าบ่เฉลย เฮือนเราอยู่ผู้เดียวได้ไหมกะหมายมีอายะอันนี้
แล้วบ่มีอาเคหลานแล้วบ่มีอาเจ้าเลยนี่
บ่มี
คือว่าเราบ่มีเนาะ
อืม
หน่อไม้เพิ่นนี่ท่าอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายได้จังสุกนี่พี่น้อง
เออ
มันต้องใช้เวลาดนตัวนี้ เพราะว่า คันเราต้มแท้ๆก็ แบบต้มไฟแห้งๆแท้ๆก็สิดนเติบอยู่เพราะว่ามันจังสุกพี่น้อง คันซั้นมันก็บ่สุกง่ายๆเนาะอันนี้เราเติมน้ำตลอดเลยพี่น้องเอ้ย อย่า
เอ้ย
เอาคือใส่ใบตองนำแม่เฒ่า คือต้องใส่ใบตองนำนี่ ใส่เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวไป
สลี
เราปกไว้ตอนนั้นให้ควันมันเลย
ครัว ครัวเอานันรัดครัวเนี่ย
โอ
เออ้คุณทั่วอันเลย
เออครัว
ใส่ตัวนี้ใส่ใบตองบ่มีฝาดบ่มีฝาดแล้วใส่ใบตอง
ใส่ใบตองอัดเอา
<laughs>
โอ้งงๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยเขาห่มได้กลัวแดด
เพิ่มความร้อนเข้าไป
เอออันนี้เฮือนเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นอยู่กับอยู่สองคนเนาะ ก็ถ้าพี่น้องเฮือนเพิ่น เฮากายมาเห็นก็เนาะจักผ้าบัดจักอันนี้เนาะ
เสาไม่รู้
คุอยู่ เช้าก็อยากล่มมาเนาะ เอาให้ลาวซะนี่ข้าว10กิโลนี่ซะพุ่นเอาให้อายะนี่
โยนแม่น
เออข้าวสารก็เอาให้เจ้าเด้อ
เออ
เออเอาให้ซื่อๆได้เอาให้ซื่อๆเขาบ่เอาหยังนำเจ้าดอก เออเอาเจ้าเอาไว้กินแหละ เออพี่น้องเอ้ยไปเอาน้ำส้มมาไปเอาน้ำส้มมาแพ็คหนึ่งไว้
เออให้พ่อเฒ่าเองเด้อ
ให้อาจอยนี่
<laughs>
มาแบ่งกันคนละตุกสองตุก เออพี่น้องเอ้ย ชื่อได้อายะชื่อเจ้านะชื่อเล่าในอาจอย
อาลาว
อาเล่า
นางลาว
เออ
นางอาเล่า
เออ จีนจดจื้อ
บ่
เตือน
บ่ได้จดถามไปชื่อ
เออเจอ
<laughs> บ่ได้จดทัน
<laughs> ชื่ออาเล่า
อืม
เออ
เออเฒ่าแล้วล่ะเนาะ
เฒ่าแล้ว
เท่าคำชิงเร
แล้ว เราบ่มีผัวบ่อาจอย
มีแล้วผัวตาย
โอ้
ตายนี่เฒ่านี่บ่มีผู้เอาแล้ว
โอ้เฒ่าแล้ว
เออเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วยังงามอยู่บ่มีคนเอาบ่ทางพี่
ลูก <laughs>
<laughs> เออแล้วยังละอออยู่ได้อายะนี่บ่มีคนเอาบ่
บ่มี
อืม เออเบิ่งผู้สาวขึ้นต้นมะกะทินมาชลีจะเห็นแล้วผู้ อยู่ผู้
เออ
นี่นะ
ได้ขึ้นไปยังบ่ย้านตกบ่น่ะ เออ เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่อาจอยแม่เฒ่านี่
บ่เฮ็ดนะเฮ็ดแต่ให้ลกซื่อๆ
โดย
ทางก็บ่เป็น
ทางก็บ่เป็นเฒ่าแล้วเนาะ
เออ เออ
เท่า
เฮ็ดให้ลกซื่อๆ
โอ้ เอา ให้อาจอยนี่ซะเอานี่เราเป็นผู้แปลภาษาให้เอาให้เด้อเออเจ้าผู้แปลภาษาให้
เอาหลานกินนั่นแหละขอบใจเลยจ้ะ
โอ้ยเด็กน้อยก็เจ้า แก่จงแก่เสือหลายเลยเนาะเด็กน้อยหลายเนาะในบ้านนี่เนาะ
หลาย
เออพี่น้องเอ้ย หลายเด็กน้อยในบ้านนี่
หาเต็มช็อตลูก
ว่าหันนี่อยู่พุ่นก็เต็มอยู่พุ่นได้
แต่
มาจอดรถอยู่พี่เต็มอยู่พี่ เออ บ่อยะ บ่พ้นตกนี่เปียกว่าเฮือนเจ้า
เติมไป
เจ้ามันไป
ไปเมียนี่ระลงมา
ระ
เปียกแล้วระ
เราะ
ใช่กี่มากี่ฮะ
เราะนี่แปลว่าเปียกเนาะ
ใช่มากามิรฮะเนี่ยระฮะใช่
เออ โอ้แปลด้วยซาลี่วันนี้
เฉลี่
แปลได้แล้วบอกได้อาจวย
เนี่ย
แล้วว่าคันฝนตกนี่เปียกหมดเครื่องของ
ตุลูโรงพยาบาลเนี่ยตุลู คัน
ปบอยู่เฮือนเขาแล้วคัน ยามฝนตก บ่ได้อยู่แล้วนี่
บ่ได้อยู่เนาะ โอ้เพิ่นว่าเวลาฝนตกกะ ขึ้นอยู่เฮือนเขาเจ้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่เฮือนเราเองเฮ้ยลูกเราบ่มีเนาะ
มี
แล้วอยู่สองคนแล้วอยู่กับไผสองคนนะจอย
ลูกบ่ ไปสุรีวิวลูกบ่ได้อยู่เฮือน
ไปลิ้นบ่
เป็นบ้าเป็นอันนั้นนะ
ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
โอ้ ลูกเราเป็นบ้า
เออ
เออพี่น้องเอ้ยลูกเราเป็นบ้าว่าซั่นบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่าน
เออ
เออชื่อนั่นแหละก็ลืมอีกแหละ
อาลาวอาลาว
ชื่อ อาลาว
เออ
อาลาวเนาะ
นางอาลาว
เออ
ป้าโทษเด็กน้อยพี่น้อง กองเชียร์นี่หลายเลยนี่ ใหญ่มากจะนอนนี่วัยรุ่นนี่เต็มเบิดบ้านเลยเลยนี่ ป้าโทษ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 พี่น้องเอ้ย เออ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  เมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อ
เออ
ข่อยแวะมาเล่นซื่อๆ
เอา
เออ
แวะมาเบิ่งหมอหน่อไม้เจ้าซื่อๆเอาเขามาให้เจ้า10
เออ
กิโลเด้อ
เออ
เออเมื่อก็ได้อจอยนี่เด้อเอาโชคดี
จ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
โชคดี อยู่ดีมีแฮงเด้ออาจอยโดยโดยโดย อันนี้
ให้ตัวดีให้ตัว ชานุกหนังตะกแต
เอ้ย
บ่ เอออันนาแวะมาเล่นแล้วก็เอาเขามาให้ซื่อๆ เออพี่น้องเอ้ยอยู่พี่เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังอาจอยส่วนหลายหาหน่อไม้บ่
เออ
โอ้หาหน่อไม้มาขายบ่หรือว่าใด
บ่หาที่กินซื่อๆจัก
ๆหากินซื่อๆเนาะ โอ้โดยโดยโดย
ไกลกับเมืองสิขายอยู่ไส
โดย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 แม่นแม่นพี่น้องเนาะ แม่นแม่นก็เพิ่นเมื่อก็ได้ยาเด้อ
เออ
สบายดีเออ
เออสบายดี
เด็กน้อยก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก็วันนี้ เอาแต่เพิ่นจับกล้องให้ข่อยนะเออข่อยย่างมาทางจะแจ้งนะ ฮะเนาะวัชรีหมู่บ้านของเรานี่ก็แบบว่าคือแบบ เด็กน้อยหลายเด้พี่น้องแบบเด็กน้อยหลายจังอยู่ปะ
มันอันนี้มัน
แบบ อุดมสมบูรณ์อยู่ทางพี่เนาะ
บ้านนอกบ่ค่อยเห็น
แต่ว่ามื้อนี้เราผ่านมาเห็นเฮือนเพิ่นเนาะก็บ่ได้สัมภาษณ์หยังหลายมีแต่เอาข้าวลงไปให้10กิโลเนาะเพิ่นเนาะเพราะ Billy จะซื้อข้าวไว้ถ้า Billy มีเงินแล้วจะซื้อข้าวไว้หลายๆแหละจะแบ่งเฮ็ด10กิโล10กิโลแล้วก็เอาไปเลาะยายให้เฮือนที่เพิ่นขาดเขินเนาะเพิ่นเนาะบางคนถามว่าคือบ่ให้หลายกว่านั้นเนาะเออก็คือ Billy เคยเว้านะพี่น้องคำว่าให้น่ะมันบ่จำเป็นต้องว่าข้าว100กิโลจังให้ได้10กิโลกิโลหนึ่งถ้วยหนึ่งเราก็ให้ได้ถ้าเราอยากให้เนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าเว้าคำนี้ออกไปผิดพลาดจั่งใดต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อันเว้าคำถามสำหรับที่หลายๆคนเขาถาม Billy มานะพี่น้องคือบ่ให้หลายกว่านี้เนาะถ้า Billy มีหลายช่อง YouTube Billy มีคนติดตามเป็นล้าน2ล้าน Billy ก็จะให้หลายกว่านี้ตามกำลังของเราพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
สบายอ้ายเป็นผู้บ่าวลาวแอบมักผู้สาวฝั่งไทยอ้ายเป็นผู้บ่าวลาวถ้าอ้ายได้ฮักและจริงใจสิบ่ให้สาวไทยเสียใจมีน้ำ